ลิงกำลังโหนกิ่งไม้อยู่ข้างบนเห็นบ่ครับพี่ๆ นู่นนะครับ สังเกตดีๆนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน มื้อนี้นะครับจะพาทุกท่านนั้นมาชมลิงป่าที่เป็นป่าชุมชนอยู่บ้านซางนะครับผม อำเภอเซกานะครับ จังหวัดบึงกาฬ นี่ครับ มื้อนี้ดวงค่อนข้างที่จะดีนะครับ เจอฝูงลิงที่ลงมากินอาหารนะครับผม แถวบริเวณข้างทางพอดีเลยนะครับ ปกตินะครับผมเขาจะอยู่ป่าลึกนะครับผม ผมมางวดที่แล้วบ่เจอนะครับผม แต่ว่างวดนี้นะครับ เขามาเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับผมทุกท่าน นี่เห็นบ่ครับ จะอยู่ในต้นไผ่นะครับผม ลิงเหล่านี้นะครับผมจะมีจ่าฝูงนะครับ คอยดู นี่ครับ จ่าฝูงเพิ่นจะบ่ย้านนะครับ แต่ว่าเหล่าสมุนต่างๆนะครับผม เพิ่นจะอยู่บนต้นไม้นะครับผม
มาเร็วๆ มาเร็วๆมาให้เบิ่งใกล้ๆ
แต่ก่อนนะครับชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าฝูงลิงอย่างนี้มีประมาณเกือบเป็นร้อยเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับผม เนื่องจากมีชาวต่างถิ่นนะครับผม เพิ่นเอารถตู้มาจับลิงนะครับ ขึ้นรถตู้ไปกินหรือว่าไปขายกะบ่ฮู้นะครับผมทุกท่าน ชาวบ้านเล่าให้ฟัง ถ้าใครเห็นเบาะแสนะครับผม ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นบอกประมาณนั้นเลยนะครับผม แต่ถ้าผมมาดูแบบใกล้ๆนะครับผม เพิ่นบ่เป็นตาไปกินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาอีตนเพิ่นมากกว่านะครับผม ชาวบ้านเพิ่นอนุรักษ์ตั้งแต่โบราณมานมาแล้วนะครับผม สำหรับลิงบริเวณนี้นะครับ พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับผม เพิ่นก็ขยับขึ้นไปในป่าลึกๆเข้าไปอีกนะครับผมทุกท่าน ย้านไปจับเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับผมทุกท่าน แต่ว่าก็เบิ่งได้ใกล้ชิดมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่ตื่นตกใจวิ่งหนีเข้าไปป่าลึกนะครับ นี่แต่ละตัวก็มีความน่ารัก ความดื้อ ความซุกซนของลิงนะครับผมทุกท่าน เบิ่งไปเบิ่งมาน่ะก็คล้ายๆคนอยู่เด้พี่น้อง คล้ายๆคนที่แบบดื้อๆหน่อยนะครับผม นี่ลิงตัวนี้ก็ห้อยโหนอยู่บริเวณกิ่งไผ่นะครับ แล้วก็หากินยอดไผ่ตามประสาเพิ่นล่ะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นจะหากินยอดไม้นะครับผม หมากไม้ต่างๆ เครือไม้นะครับ เป็นเถาวัลย์ไปตามธรรมชาตินะครับผม เบิ่งหน้าเพิ่นก็เป็นตาดื้อเติบอยู่ดอกตัวนี้ผมว่า พี่น้องหรือว่าใครที่มารับชมนะครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับผมทุกท่านว่าเป็นตาอนุรักษ์ไว้บ่หรือว่าจั่งใดนะครับผม กับคนที่กินลิงนะครับ ก็น่าจะเป็น ความชอบส่วนบุคคลนะครับผมท่านที่ชอบอาหารแปลกๆ ที่ชอบกินแบบพิสดารนะครับ นี่ลิงตัวนี้ก็คล้ายๆเด็กน้อยเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาพี่น้อง ที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่คลิปเป็นสั้นๆนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะรวบรวมนะครับ มาให้เป็นคลิปยาวๆนะครับผม นี่บันทึกเป็นความทรงจำไปนำนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วจะเห็นอยู่ในสวนสัตว์นะครับผม ถ้ามาดูแบบในธรรมชาติในป่าที่เขาอยู่นะครับผม จะเป็นอหย่างที่แบบตื่นเต้นนะครับผม นี่เกายอกๆแงกๆมีหมดนะครับผม ทุกท่าน ความน่ารักของเขานะครับ ท่านใดที่มารับชมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผม เดี๋ยวมีคลิปที่แปลกๆ คลิปที่มีสาระต่างๆนะครับผม โปรดติดตามไว้นะครับ จะมาลงให้ชมเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ